สวัสดีค่ะสาวๆมาเจอกับมีนาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะมีนาก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีนาหายไปไหนแล้วก็ ไปทำอะไรนะคะ จริงๆมีนาไม่ได้ขี้เกียจทำวิดีโอหรือว่าไม่อยากทำนะ คือมีนาก็รู้นะคะว่ามีหน้าที่ที่จะต้องมาทำให้สาวๆดู แล้วก็มีสาวๆขอเข้ามาเยอะมากให้ทำคลิปนู่นคลิปนี้เยอะแยะเลยนะคะ ก็ยังจำได้ไม่ได้ลืมนะคะ แล้วก็พยายามหาเวลามาทำอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆนะคะ มีนาอยู่ในช่วงที่จะย้ายบ้านอยู่นะคะ ก็เลยอยู่ในช่วงที่เก็บของนะ คือช่วงนี้เก็บของแบบเกือบทุกวันเลย แต่ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ยังไม่ได้ย้ายของไปเลยนะ แค่เราแบบเก็บของเข้าลังเข้ากล่องนะคะ มันก็เลยแบบยังเสียเวลาขนาดนี้เลย ยังไม่มีเวลาเลยนะคะ แล้วพอเย็นๆมาก็เหนื่อยอยากจะพักผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็ขออภัยด้วย แล้วก็ขอบคุณสาวๆด้วยนะ ที่แบบว่ายังคิดถึงมีนา แล้วก็ยังแบบไถ่ถามมานะคะ ว่ามีนาหายไปไหนเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ก็โอเคนะคะ วิดีโอนี้มีนาก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็จะมาทำวิดีโอของที่ ใช้หมดแล้วด้วยนะคะ ก็อยู่ในถุงนี้นะคะ ก็มีนาจะทำอันนี้ด้วย เพราะว่ามีนาจะเอาของที่ใช้หมดแล้วเนี่ยทิ้งด้วยนะคะ ย้ายไปบ้านหลังใหม่ก็ไม่อยากจะยกขยะไปด้วยนะ ก็เลยทำแล้วก็ทิ้งเลยดีกว่านะคะ ก็เป็นการมาอัปเดตให้สาวๆรู้ด้วยว่า มีนาเป็นอะไรยังไงบ้างด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยว่ามีนาใช้อะไรหมดบ้าง แล้วก็รู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก็อย่างแรกก็เป็นตัวนี้นะคะ แอลกูต้าเบอร์รี่พลัสตัวนี้นะคะ จากเวอรีน่า อันนี้ก็เป็นแอลกูต้าไทโอเนาะ ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า ช่วยในการทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ก็มีนาทานแล้วก็ไม่รู้ว่าขาวขึ้นไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีนาใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผิวขาวเยอะมาก ไม่ใช่กินนะคะ แต่ว่าเป็นพวก ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มอาบน้ำ หรือว่าจะเป็นครีมทาผิวก็เพื่อผิวขาวนะ คือแบบทดลองของใหม่เยอะเหมือนกันที่เกี่ยวกับผิวนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่าที่ทำให้ผิวแบบใสขึ้น แต่รู้สึกว่าผิวดีขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะคะ ก็หมดไปแล้วนะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางของ ODBO นะคะ ตัวนี้ก็ สาวๆที่แต่งหน้านะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันราคาไม่แพง แล้วก็แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะ มีสาวที่เขาแพ้ด้วยนะคะ แต่ว่ามีนาไม่แพ้ หน้ามีนาไม่ค่อยแพ้อะไรง่ายๆเลย <laughs> ก็เลยแบบใช้ได้นะคะ ก็ใช้หมดไปหลายกล่องแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Nivea in Shower ตัวนี้นะคะ ชอบมากๆเลยตัวนี้คือแบบ มันไม่รู้สิว่าเกี่ยวกับแอลกูต้าหรือว่าตัวนี้ที่ทำให้ผิวมีนาใสขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วดีนะ คือใช้หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาแล้วก็ล้างออกนะคะ ก็ทำให้ผิวแบบดูดีขึ้นอะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทาโลชั่นนะคะ ก็ใช้ไซส์ทดลองหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ ซื้อไซส์ใหญ่มาใช้อยู่นะคะ ต่อมาก็เป็นโลชั่นมหาดนะคะ ก็เพื่อผิวขาวอีกเหมือนกันนะคะ แต่ก็ใช้แล้วไม่ขาวขึ้นเลยนะตัวเนี้ย เขาบอกว่า double มหาดเข้มข้น2เท่านะคะ แต่ก็เฉยๆอะคือใช้แล้วเฉยๆ เหมือนโลชั่นธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ โลชั่นมหาดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสูตร ทำให้ผิวขาวแล้วก็ป้องกันแสงแดด SPF 100 นะคะ ก็นะค่า SPF ของเขาก็ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ใช้แล้วตัวนี้ก็ค่อนข้างชอบนะคะ เพราะว่าทำให้ผิวขาวทันทีเลย แล้วก็ ป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะ ก็ชอบเหมือนกันตัวนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ QI นะคะ ก็มีนาใช้แต่ยี่ห้อนี้นะ เพราะว่ามันหยอดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้างคอนแทคได้ด้วย ก็เดือนนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าใส่คอนแทคเท่าไหร่ก็หมดไปแค่ขวดเดียวนะคะ แล้วก็มีทรีทเมนต์หมักผมนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย อันนี้ช่วงนี้มีนาจะใช้ทรีทเมนต์บ่อย แล้วก็ บำรุงผมเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามีนาหลังจากย้ายบ้านเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไรเข้าที่เข้าทางมีนามีแผนว่าจะไปยืดผมนะคะ เพราะว่าผมมีนาเนี่ยปกติจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้ยืดไม่ได้ไดเลยนะคะ คือสระแล้วก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่หนีบไม่อะไรเลย ช่วงนี้จะปล่อยธรรมชาติจริงๆเลย แล้วก็เน้นการบำรุงนะคะ ก็สาวๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะไปยืดผมอะไรเงี้ยมีนาแนะนำนะให้บำรุงผมอย่างน้อยสุดประมาณ1เดือนนะคะ เพื่อให้ผมเราแบบแข็งแรงนะ พร้อมที่จะเจอกับพวกสารเคมีแรงๆอะไรเงี้ย ก็บำรุงเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปยืดไม่ต้องแบบไปหนีบไปไดไปอะไรมันนะ ก็คือแบบปล่อยธรรมชาติเลย แล้วก็บำรุงเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่นจากนาทิฟนั่นเองนะ อันนี้เป็นสูตร Oil Control นะคะ ก็ควบคุมความมันนั่นเองนะ คือช่วงนี้เนี่ยมีนาจะไม่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ ก็คือ ทำงานไง คือแบบแค่เก็บของในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เลยไม่ค่อยได้แต่งหน้า ก็ทาครีมบำรุง ทากันแดด แล้วก็ทาแป้งฝุ่นก็อยู่แล้วทั้งวันนะคะ ก็อาจจะหมดไปเยอะนิดนึงนะ แป้งฝุ่นนะคะ ก็เป็นของนาทิฟทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็นาทิฟเหมือนกัน อันนี้เป็นสูตรเพิ่ม whitening นะคะ ก็เพิ่มความขาวใสนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็นยาสีฟันนะคะ หลอดแรกก็คือเป็นยาสีฟันมิทีนนะคะ อันนี้ก็สำหรับฟันขาวเหมือนกันนะคะ มีนาชอบอะไรขาวๆ คืออยากตัวขาวอยากฟันขาวนะ ก็เลยแบบสรรหาพวก ยาสีฟันนะคะ ที่มันทำให้ฟันขาวขึ้น แต่มีนาก็อันนี้ก็ใช้หมดแล้วนะ ก็ไม่เห็นจะขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกอันนึงนะคะ นี่ก็คือ Sparkle นะคะ ก็ไม่ขาวขึ้นเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วต้องไปฟอกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็น Nivea นะคะ เป็น Roll On นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย มีนาว่ามันดีนะ คือช่วยระงับกลิ่นกายได้โอเคมากๆเลยนะ ทุกวันนี้มีนาใช้แต่ตัวนี้แล้วก็เวลาทำงานหนักๆเหงื่อออกนะ ก็ยังไม่มีกลิ่นตัวออกมานะมีนาว่าโอเคอะคือใช้จนหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นติ้นจาก Etude House นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่หมดนะ คือสาวๆที่ซื้อของเซลล์หรือของลดราคามากๆเนี่ย มีนาขอเตือนนิดนึง ระวังนิดนึงนะ เนี่ยมีนาเจอแล้ว อันนี้มีนาใช้ไปยังไม่ถึง คือถ้าสาวๆลองย้อนกลับไปดูที่มีนาเปิดถุงช้อปปิ้งนะ จะเจอตัวเนี้ย ยังไม่นานเลยค่ะ คือมีนาก็ใช้ไม่กี่ครั้งอะแล้วมันหมดอายุแน่ๆ คือแบบว่ากลิ่นมันเหม็นมากเลย แล้วใช้ไม่ได้ แล้วไม่กล้าใช้แล้วนะคะ ก็โยนทิ้งเลยดีกว่านะ เหมือนกับว่าเขาเอาของที่ใกล้หมดอายุอะไรเงี้ย เหลืออีกประมาณเดือนนึงมาขายอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบ ใช้ได้ไม่นาน แต่จริงๆใช้ดีนะ ตัวเนี้ยคือชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ ลงทุนกับมันนิดนึงเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นมาร์กอันนี้มาร์คคาสโนวีนะคะ ก็ซื้อที่ 7-Eleven นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามใช้มาร์กก่อนนอนนะคะ เพื่อให้หน้าเราตื่นมาเราได้รับการพักผ่อนเพียงพอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหนื่อยล้ามากนะคะ ก็อันนี้เป็นมาร์กก่อนนอน คือเป็นเจลใสๆเวลาทาแล้วก็นอนได้เลย มันก็ไม่เปื้อนหมอนแล้วก็บำรุงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเซรั่มกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ BB Well Cost ตัวนี้ใช้ดีมาก แล้วก็มี BB 12 Plus Miracle นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีมากเลย ควบคุมความมันดี แล้วก็ปกปิดดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ นูโทจีน่านะคะ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าแบบใสนั่นเอง อันนี้ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็เหมือนล้างพวกเมคอัพออกนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกาวติดขนตาปลอมนะคะของ Birthday สุดท้ายแล้วก็คืออายไลเนอร์นะคะของ Sivanna Color นะคะ ตัวนี้มีนาไม่เข้าใจ มีนายังไม่เคยใช้เลยนะ ซื้อมาก็คือเก็บไว้ แล้วก็พอจะมาใช้เห็นไหม มันแห้งหมดแล้วค่ะ คือแบบว่า เสียดายเงินมากเลยนะ ถ้าเป็นพวกแบบนี้ถ้าเรายังไม่ใช้ก็คือแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดฝานะคะ ถ้าเราเปิดดูครั้งหนึ่งแล้วเราเก็บไว้เนี่ย มันก็แห้งอยู่ดีนะคะ ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้องใช้เลยอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของที่มีนาใช้หมดแล้วในช่วงนี้นะคะ ก็รีบทำรีบทิ้ง แล้วก็จะได้แบบย้ายไปบ้านหลังใหม่สักทีนะคะ แล้วก็ถ้าย้ายไปบ้านหลังใหม่เนี่ยมีนาว่าอาจจะมีเวลาทำวิดีโอมากขึ้น แล้วก็ถ้าจัดอะไรเข้าที่เข้าทางมีนาสัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปที่สาวๆขอมาให้ครบนะคะ ก็โอเคนะ หวังว่าจะไม่ว่ากันรอนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณสาวๆที่ติดตามชมกันนะคะ วิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ